Kaset5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
ปกติมะม่วงพอติดผลแล้วเนี่ยเขาจะรอให้แก่แล้วก็เก็บไปขายแต่ที่อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยไม่ใช่นะครับเขาบอกว่าขายได้ทุกระยะจริงหรือไม่ไปฟังกำนันออกกันนะครับ กำนันครับที่บอกว่าขายได้ทุกระยะเนี่ยมันหมายถึงยังไงครับ
เราที่นี่เขาจะขายตั้งแต่อ่อน
อืม
อ่อนยันแก่
อ่อนยันแก่ไว้แก่เดี๋ยวกำนันแก่นี่ว่าใครเปล่า ครับ
<laughs> เพราะว่า ถ้าเราไป คือเราเน้นในเรื่องของตลาดขายมะม่วงยำเนาะมะม่วงยำภาษา
ครับ มะม่วงยำ
เขาเรียกภาษาพ่อค้าแม่ค้าเขาเรียกมะม่วงยำแต่ถ้าบ้านเราก็เรียกว่ามะม่วงอ่อนนั่นแหละครับ
อ๋อผมนึกว่าไอ้มะม่วงที่ไปยำใส่นู่นบีบโน่นนี่นั่นไม่
ใช่เขาจริงๆไปทางเขาเอาไปยำไปทำแบบนั้นแหละ
อ๋อ เหรอ อ๋อ
ครับ
โอเคแล้วก็ยังไงต่อ
ซึ่งเราจะเน้นขายอ่อนเนาะขายเป็นมะม่วงยำ
อืมอืมอืม
เพราะว่าราคามะม่วงยำนี่มันจะได้ราคาที่ส
อืม
ูงกว่ามะม่วงแก่ที่นำไปแปรรูปในโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับ
มะม่วงยำมันเป็นช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
80 วันถึง100 วัน
นี่คือมะม่วงยำ
ครับ
แล้วมันความแก่ของมันกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณสัก 60-70% แค่นี้แหละครับมะม่วงยำราคามันอยู่ที่ช่วงเดือนช่วงระยะเพราะในรอบ1
ราคาเป็นไง
ปีราคาจะไม่เท่ากัน
อืม
นะครับถ้าเดือนนี้เดือนกันยาเดือนหน้าเนี่ยราคาจะสูงสุดละ นะครับ
เพราะอะไรมันถึงสูง
เพราะ ก็ตามหลักแล้วก็คือมะม่วงในประเทศไทยเนี่ยมันจะขาดหมดเลย
อืม
ในช่วงเดือนกันยายน
ครับ
ก็จะมีมะม่วงโชคอนันต์นะฮะที่สุโขทัย
อืม
ซึ่ง มันมีผลผลิตออกตั้งแต่สิงหากันยานะครับ
อืม อืม
ในเขตอื่นน่ะก็จะเป็นมะม่วงพันธุ์อื่นเป็นพวกน้ำดอกไม้ที่ออกนอกฤดูแต่โชคอนันต์เนี่ยจะไม่มีที่ไหนเลยนะครับ
อืม อืมอืม
ก็จะมีที่นี่ที่เดียว
อืมอืม
ราคาก็เลยจะแพง
เรียกอย่างนี้ได้ไหมว่าเป็นช่วงอายุระยะที่หนึ่งอย่างนี้ได้ไหมของอะไรมะม่วงยำเป็นมะม่วงระยะที่หนึ่งแล้วมีเห็นบอกว่าขายได้ทั้งปีเนี่ยทุกระยะเนี่ยระยะที่สองเป็นยังไง
ครับ ก็คือ เราต้องดูว่าช่วงแรกเนี่ยชุดแรกเนี่ยตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยเขาเรียกว่าชุดที่หนึ่ง
ครับ
ชุดที่หนึ่งเนี่ยมันจะขายตั้งแต่มะม่วงยำ
ครับ
มะม่วงยำเนี่ยจะขายได้ไม่มาก
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะม่วงโรงงานอุตสาหกรรมก็คือเขาซื้อเอาลงไปดอง
ครับ
แล้วเอามาแปรรูปโรงงานกระป๋องทำเป็นมะม่วงกระป๋อง
อืมอืม
โรงงานอบแห้งก็เอามะม่วงโชคนั้นไปทำอบแห้ง
อืม
ช่วงนี้ทางบริษัททางโรงดองใหญ่ๆต่างๆเขาจะซื้อไปตุนละเพราะว่าเป็นช่วงที่ราคาไม่แพง
อืม อืม
ในฤดูกาล
อืม
นะครับ
ระยะเวลาของไอ้ที่มะม่วงช่วงที่สองมันกี่วัน
ช่วงที่สองมัน
เมื่อกี้ช่วงแรก80 ถึง 100อันนี้ช่วงที่สองกี่วัน
ครับ ช่วงที่สองก็ประมาณ อายุมันใช่ไหมฮะอายุม่วงประมาณ120วันขึ้นไป
ค่าอายุใช่ 120วัน
ครับ
แล้วถึงกี่วันมีบอกไหม
มันก็ไม่บอกแล้วฮะก็คือเขาไม่ปล่อยให้มันสุกหัวเหลืองแล้วครับ
ไม่บอก <laughs> อ๋อแหม
ถ้า 120วันเนี่ยมะม่วงเริ่มแก่เข้าไข่แข็งแล้วก็มันจะจมน้ำแล้ว
อ๋อ ผมก็ถามโง่ๆเนาะถ้ามันหัวเรือมันก็คงไม่ไปดองไม่ได้เนาะใช่ไหม
ครับ <laughs> ครับ ใช่ครับ
โอ้ขอโทษขอโทษแล้วราคา
ราคาถ้าเป็นมะม่วงแก่เลยเนี่ยที่นี่ก็ราคาไม่สูงแล้วครับ5 บาท
5 บาท
6 บาท
ต่อโล
ครับ
แต่ว่าปลูกตั้ง12,000ไร่เนี่ย ไร่หนึ่งได้ประมาณกี่โลอะ
ไร่หนึ่งประมาณ 3,500 โล
บัว
ต่อปี นะครับ
สามห้า
ต่อหนึ่งปี3 รอบเนี่ย
สามรอบ
ครับ
3,500 กิโลไปคำนวณเอาเองแล้วกันเนาะคุณผู้ชมผู้ฟังไปคำนวณเอาเองว่ามันได้เท่าไหร่เนาะต่อไร่เนาะแล้วช่วงที่3นะครับเห็นมีระยะของอายุของมะม่วงช่วงที่3มันเป็นยังไง
ครับครับ ก็คือ120วันนี่แหละแต่เราแยกเป็น2ส่วนนะครับถ้าแก่ผิวสวยนี่เราก็จะส่งขาย
อ๋อ แก่แก่คำก็แก่สองคำก็แก่เนี่ยเหอะ
มะม่วงแก่จมน้ำเนาะ
อ่า
ก็จะขาย ผิวสวยเราก็จะเป็นเอาไว้บ่มขาย
ครับ
ในตลาดทั่วไป
เอาก็ถ้าผิวสวย
ครับ
มันเหมือนคัดเกรด
คัดเกรดครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าผิวไม่สวย
ครับ ผิวไม่สวยเราก็เอาเข้าโรงงานอุตสาหกรรมไปเพราะเขาก็จะต้องเอาไปปอก
เราเข้าโรงงาน ไปดองไป แปรรูปไปอะไรเงี้ย
ครับไปแปรรูปอยู่แล้วครับ
อ๋อทางทีมงานแจ้งมาว่า กำนันทำขายร้านสะดวกซื้อด้วยเหรอ
ผมเป็นเพียงผู้จัดหาสินค้า ก็คือ
อ๋อในฐานะที่เราเป็นเกษตรกรปลูกอยู่แล้วแล้วก็มีเครือข่าย
ครับ มีเครือข่าย
เราก็จัดหาสินค้า
จัดหาเป็นทรัพย์
เป็นทรัพย์
นะฮะตลาดเราก็คือเขาเอาไปทำมะม่วงน้ำปลาหวานเนาะ
อ่า
คือตลาดอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะแน่นอนกว่าตลาด ท้องถิ่นทั่วไป
ครับ
เพราะว่าเขามีแผนการผลิตล่วงหน้าเขามีแผนการตลาดล่วงหน้า
ครับ อืม
คือชัดเจนทุกอย่างเราสามารถทำงานตามแผนที่เขาแจ้งเราไว้ล่วงหน้าได้
อืม
365 วันผมจะต้องหามะม่วงให้ได้ประมาณ340 วัน
อืม
เพราะ20 วันถือเป็นวันหยุดนะครับ
<laughs> เดี๋ยวมะม่วงมันมีวันหยุดหรือกำนันวันกำนันหยุดเอง
คือผมหยุดเองอุตสาหกรรมมันหยุดเองนะครับเขาก็ต้องมีวันหยุดใช่ไหมฮะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวแล้วมันไหวเหรอส่งเซเว่นผมทราบข่าวมาว่า ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาต้องส่งทุกวันทุกวันทุกวันเลยมันไหวแล้วมันมีสาขาเนี่ยเยอะมากนะทั่วประเทศไทยเนี่ยเราต้องส่งทุกสาขาเลยไหม
ไม่ผมเป็นเพียงผู้จัดหาเนาะ
อืมอืม
เอาวัตถุดิบเนี่ยเข้าโรงงานแปรรูป
อืม
ที่ผลิต มาแล้วก็ตีตาของเซเว่นเนาะ
อืม อืม
นะครับ ก็คือเราไปส่งจุดเดียวแต่เราต้องหามะม่วงทุกวัน
อืม นั่นไงคือโอเคผมเข้าใจว่ากำนันต้องไปส่งที่จุดเดียวคือฝ่ายผลิตเนาะไม่ทราบแล้วว่าเป็นกลุ่มไหนอะไรไงแต่ว่ากำนันไปซัพพลายเออร์หามะม่วงให้เขาเนี่ย
ครับ ครับ
ไอตัวที่เขาจ้างกำนันเอามะม่วงไปส่งให้เขาเนี่ยเขาต้องส่งเนี่ยทุกวันทุกวันไหวเหรอ
ไหวครับไหวครับมีทุกสาขาครับไปดูได้เลยฮะ
ใช่ใช่ผมเคยเห็นผมเคยเห็น
ครับมีทุกสาขาครับ
แล้วทีเนี้ยในเฉพาะอำเภอศรีนคร12,000ไร่มันพอกับปริมาณการสั่งของร้านสะดวกซื้อนี้เหรอ
ไม่พอครับเพราะว่ามะม่วงโชคอนันต์เนี่ย
ไม่พอ
ถ้าหมดสุโขทัยเนี่ยเราสุโขทัยเราก็ไม่ได้สามารถที่จะเอาไป รวบรวมคนเดียวเอาไปส่งได้หมด
เออ
บางอย่างก็ต้องไปที่อื่นแต่บางส่วนของเรากลุ่มผมเองเนี่ยผมก็จะเอาส่ง
ครับ
เสร็จแล้ว พอหมดจากสุโขทัยผมมีเครือข่ายไงครับ
เออเชียงรายพะเยาน่าน
ที่คุยกันเมื่อตอนแรกๆอ่ะเขามาดูงานเสร็จแล้วเราก็สร้างเป็นเครือข่าย
อาๆๆ อา
ผลไม้จะสุกใต้ขึ้นเหนือมะม่วง
อ๋อเหรอ
มันจะแก่จากใต้ขึ้นเหนือ
เออผม
สุโขทัยแก่แล้วทางเหนือยังไม่แก่เราก็ไล่ซื้อที่เหนือต่อไล่เป็นบันไดอีกพอจบเหนือเสร็จปุ๊บ
อ๋อเราก็ไปเอาทางเหนือ
ก็จะมีมะม่วงอีกสายพันธุ์หนึ่งเขาเรียกอะไรมันเดือนเก้าแล้วก็แก้วขมิ้นถ้าในประเทศไทยหมดจริงๆเราต้องใช้ม่วงขมิ้นจากเขมรเข้ามา
อืมๆ อืมๆ อืม
นะครับ
ครับ
เป็นบางช่วงเท่านั้น
อ๋อโอเคไหม
เสร็จแล้ว340วันที่ผมบอกเนี่ย
อืม
ผมหาได้ทุกวันเลย
<laughs> หยุดเท่าไร20วัน
หยุด20วัน
หยุดเอง
ครับ
โธ่เอ๊ยโอเคกำนันสนุกมากเลยเดี๋ยวตอนนี้เราเบรกแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่อีกทีในตอนหน้าเนาะกำนันโอเคครับ
ครับ ครับผมครับ
ท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับฟังกันด้วยวันนี้สวัสดีครับ